ในอนาคตนะครับ ก็คงจะเห็นประโยชน์อย่างแน่นอนนะครับ เพื่อที่จะทำให้ ปัญหาของพี่น้องประชาชนที่มีอยู่เนี่ยถูกแก้ไขโดยเร็วที่สุดนะครับ
เรื่องส่วยท่าน
เอามีเรื่องส่วยด้วย
สสได้ถามท่านผบ.นะ
มีท่านปิยรัตน์นะครับ ได้มีการถามนะครับ ก็ได้รับคำชี้แจงนะฮะ ในเรื่องส่วยเนี่ยเราก็ได้รับคำชี้แจงนะครับ ว่าหนึ่งไอ้เรื่องน้ำหนักเกินเนี่ยเป็นไปตามข่าว นะฮะเป็นไปตามข่าว แล้วก็ในเรื่องของการตั้งกรรมการสอบก็คงจะต้องรอข้อมูลรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าเบื้องต้น ท่านผบ.อยากจะชี้แจงในประเด็นนี้ตัวเองไหมฮะ
ได้ก็คือที่ท่านประธานกรรมาธิการได้สอบถามในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งวันนั้นมีน้องนักข่าวก็ถามจริงกระบวนการเนี่ยในเรื่องของการดำเนินคดีเนี่ยเราแบ่งอยู่แล้วนะครับนครบาลก็ว่ากันไปในเรื่องของพรบจราจรซึ่งเรื่องพรบจราจรเนี่ยท่านผู้ช่วยท่านรองสุรเชษฐ์เนี่ยดูแลอยู่ แต่ในเรื่องของการมีส่วนร่วมของเจ้าหน้าที่รัฐไหมที่ไปมีผลประโยชน์นะครับกับสติกเกอร์ตัวนี้ที่ในส่วนของตลเนี่ยเราให้จเรนะครับท่าน ไกรบุญ ได้สั่งการไปที่ท่านหัวหน้าจเรก็คือท่านธนพลศรีโสภานะครับท่านกำลังดูแลถ้าท่าน เข้าใจว่าในบ่ายวันนี้หรือพรุ่งนี้ท่านก็จะรายงานเรื่องนี้กลับมาให้พี่นะครับว่าแต่เบื้องต้นเนี่ยทางกทมเนี่ยยังไม่พบแต่ของเราเนี่ยจะลงไปให้ลึกกว่านั้นเพราะเราจะดูเส้นทางการเงินด้วยถ้ามีพี่ก็บอกแล้วว่าถ้ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือมีเจ้าหน้าที่ของรัฐมีส่วนร่วมก็ว่ากันตามพยานหลักฐานครับอาชญากรรมทิ้งร่องรอยเสมอ งั้นก็ต้องไปแล้วแต่เรามองอยู่ที่ว่ามาตรการยังไงที่ท่านนายกเนี่ยได้เรียก หน่วยเรียกประชุมย่อยไปก่อนที่ท่านเดินทางไปสหรัฐอเมริกาและหน่วยที่รับผิดชอบตำรวจเนี่ยมันเป็นขั้นตอนสุดท้ายการชั่งน้ำหนักในเขตกรุงเทพมหานครกำหนดน้ำหนักไว้กทมจะต้องเป็นคนดูแลในส่วนของทางหลวงก็กรมการขนส่งกับกรมทางหลวงเป็นคนดูแลเรื่องช่างตำรวจมีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายคือการจับงั้นท่านให้บูรณาการการทำงานทั้งทุกหน่วย ให้ประสานการปฏิบัติเพื่อให้เห็นเป็นรูปธรรมท่านสั่งไปเมื่อวานนะครับหน่วยที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็ไปประชุมกันที่สุวรรณภูมิกับท่านนายกเรียบร้อยเดี๋ยวคงได้เห็นเป็นรูปธรรมขึ้นชัดเจนนะครับ
ส่วนผลที่พระโขนงเนี่ยตอนนี้มันมีความชัดเจนหรือยังตามข่าว
คือ ทางนเนี่ยยังไม่ได้แจ้งพี่มานะเดี๋ยวบ่ายวันนี้ในส่วนของจเรจะแจ้งพี่กลับมานะครับแต่ทางกทมแถลงว่ามันไม่ได้มีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะมันพี่ถึงถามว่าถ้าน้องมีข้อมูลในเรื่องพวกนี้มาแล้วบอกว่า สติกเกอร์ส่วยเวลาถามว่าสติกเกอร์ส่วยหมายถึงว่าสติกเกอร์นี้ติดแล้วมันต้องมีส่วยอะไรคือการยืนยันว่าสติกเกอร์นี้มีส่วยถูกไหมต้องรอให้พวกพี่เนี่ย ตรวจสอบก่อนตั้งสอบสวนก่อนครับมีพยานหลักฐานชัดเจนวันนั้นถึงว่ากันตามกระบวนการของกฎหมายแต่ไม่ใช่มาถึงปุ๊บมาสติกเกอร์ส่วย นี่มันคือ มันคืออะไรพี่ที่อยากให้ชี้ให้เห็นว่าอย่ามองว่าสติ๊กเกอร์นี้จะต้องมีผลประโยชน์เสมอไปใช่ไหม
แสดงว่าถ้าไม่ใช่ส่วยในส่วนของพระโขนงเนี่ย
ถ้า ก็ต้องรับในเรื่องของคดีจราจร
เรื่องของน้ำหนักเกิน
ก็ต้องรับไปนะคนขับบรรทุกน้ำหนักเกินเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยโดนยึดรถอยู่แล้วมันพรบจราจรมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
การที่น้ำหนักเกินเนี่ยมีเจ้าหน้าที่เข้าไปรู้เห็นในส่วนของจุดนี้ด้วยไหมท่าน
ใช่ก็พี่บอกรอเขารายงานพี่ก่อนเพราะมันต้องชั่งน้ำหนัก รถใช่ไหมการคำนวณน้ำหนักออกมามันมีทางวิชาการอยู่แล้วนะครับมันจะมาในสำนวนการสอบสวนของเขาออกมา แต่เรื่องผลประโยชน์มันต้องแยกหน่อยน้องต้องแยกคดีก่อนใช่ไหมคดีจราจรก็ว่ากันไปแบกน้ำหนักมาคดีที่มันจะเกี่ยวกับว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐมีผลประโยชน์ไหมก็แยกคดีกันอย่าเอามารวมกัน นะครับ
ตอนนี้ข้อมูลจากจุฬาลงกรณ์นะคะบอกว่ารถบรรทุกคันที่ก่อเหตุที่พระโขนงเนี่ยมีน้ำหนักเกินเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมอยู่ที่ 64 ตันด้วยกันนะคะไม่ว่าทางท่านจะสั่งการให้เคราะห์เอาประวัติเก่าๆเนี่ยค่ะมา
อันนั้นอยู่ต้องอยู่ในการสอบสวนอยู่แล้วเขาต้องไปไล่อยู่แล้วครับพอเช็คทะเบียนรถมาปั๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาหมดนะครับพวกนี้มันจะมี Big Data ของรถตัวนี้อยู่รถทุกคันรถบรรทุกทุกคันมี GPS อยู่ทุกคันแหละครับเขาเช็คกันได้หมดอันนี้ก็ต้องมาอยู่ประกอบในสำนวนอยู่แล้ว
ถ้าพบว่าของบริษัทนี้มีน้ำหนักเกินมาตลอดหลายครั้งเนี่ยค่ะการดำเนินการมันจะเป็นขั้นตอนยังไงต่อ
มันก็เป็นเรื่องของการจราเรื่องพรบจราจรอยู่แล้วก็ไล่แต่ละกรรมแต่ละวาระกันไปอยู่แล้วนะครับ
โอเคผบสรุปการพบวันนี้ก่อน
ใช่ครับเอาเรื่องนี้ก่อนนะ
ผบ เชิญเลยครับเดี๋ยวผบสรุป
อันนั้นเดี๋ยวคืบหน้ายังไงแล้วเดี๋ยวเราว่ากัน
ผบสรุปการพบวันนี้รู้สึกยังไงครับ
ครับ คือพี่ก็บอกตำรวจแล้ว วันนี้ท่านมาผมกับท่านประธานกรรมาธิการเนี่ย โดยส่วนตัวเราคุยกันทุกเรื่องอยู่แล้วเรื่องของ ถ้าได้คุยกันแล้วเราจะรู้เลยว่าสิ่งที่ท่านมาวันนี้มันไม่ได้การจับผิดเลยนะครับ ท่านโรมเนี่ยท่านรู้ปัญหาของตำรวจหลายหลายหลายเรื่องที่ตำรวจอยู่ในข้อจำกัดนะครับกำลังพลเรารับนโยบายเรื่องยาเสพติดมาท่านก็มองดูซิว่าจะมีอันไหนที่กรรมาธิการสามารถสนับสนุนหรือเป็นกระบอกเสียงในการหาอุปกรณ์ที่จะใช้ในการตรวจจับหรือแม้แต่สกัดกั้นยาเสพติดนะครับมันเพราะมันลงไปถึง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ทางเหนือกับอีสานตอนนี้เข้ามาเครื่องมืออะไรที่เราขาดแคลนที่ทางกรรมาธิการจะมีส่วนในเรื่องของการสนับสนุนได้นะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งที่ท่านมาช่วย